สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน789 Channel แล้วครับวันนี้ นะวันนี้ลุงอ้วนจะพามา จูน sub box นะ อันนี้หลายๆคนที่ติด sub box ไปแล้วเนี่ย มีปัญหาเรื่อง เสียงเบสไม่ถูกใจ นะ ไม่รู้จะทำยังไง จะเข้าไปหาช่างก็ไม่มีเวลา เดี๋ยววันนี้ลุงอ้วนจะพามาแนะวิธีการปรับการจูน sub box นะว่ามันมีวิธีการจูน วิธีการปรับตรงไหนบ้างนะตรงไหนที่เราจะปรับตรงไหนที่เราจะไม่ปรับนะว่าวันนี้ลุงอ้วนจะพามา แนะ วิธีการปรับ นะ sub box นะ มีปุ่มต่างๆให้น้องๆเห็น นะ ว่า มันปรับมันจูนตรงไหนบ้าง จะได้รู้กันวันนี้ sub box ไม่ว่าจะเป็น8นิ้ว10นิ้ว6นิ้ว8นิ้ว10นิ้ว หรือว่า sub ที่เป็นแบบตู้ นะ ก็จะมีปุ่มที่ใช้ปรับเหมือนคล้ายๆกัน <laughs> ไม่ใช่เหมือนกันเลยคล้ายๆกันบางรุ่นเนี่ยคือเหมือนกันเลยนะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าลุงอ้วนจะให้ปรับตรงไหนบ้างตรงไหนปรับแล้วมันนุ่มตรงไหนปรับแล้วเสียงเบสมันแข็ง นะ ปรับยังไงความถี่เท่าไหร่เบสถึงจะนุ่มความถี่เท่าไหร่เบสมันแข็ง นะ เดี๋ยวไปดูกันเลยโอเค เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกัน ว่า ปุ่มที่จะจูนเนี่ยมันมีปุ่มอะไรบ้าง นะ เป็น sub box นะ เป็น bass box ขนาด8นิ้ว นะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆเลยนะว่าปุ่มที่เราจะจูนวันนี้เนี่ยมันมีปุ่มอะไรบ้าง ปุ่มแรกนี่ก็คือ ที่น้องๆเห็นนี่ก็คือ gain volume gain นะส่วนปุ่ม ลงมานี่ก็คือ bass boost นะ ปุ่มต่อมาก็คือ ตัวปรับ ความถี่ low pass frequency นะ เป็นตัวตัดความถี่ให้กับ sub box นะ อีกปุ่มหนึ่งก็คือ subsonic เป็นตัวตัดความถี่ต่ำทิ้งเขาเรียก subsonic แล้วก็มีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งคือปุ่ม phase phase นี่จะมี phase 0 0 กับ 180 นะ อยู่ใต้ปุ่มก็จะมีบอก นะเป็น0กับ180นะ ปุ่มนี้มันทำหน้าที่ยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนอธิบายให้ฟัง นะเป็นปุ่มเฟส ปุ่ม0กับ180มันใช้งานตอนไหนนะมันใช้งานยังไงมันใช้งานตอนไหน เดี๋ยวลุงอ้วนจะอธิบายให้ฟัง นะ มาดูกันวันนี้ว่า แต่ละปุ่มเนี่ยของ sub box เนี่ยมันทำงานยังไง นะ มันมีความสำคัญยังไงถ้าเราอยากได้เบสนุ่มเบสแข็ง เราจะปรับตรงไหนเดี๋ยวมาดูกันชัดๆเลยวันนี้เดี๋ยวลุงอ้วนอธิบายจากกราฟให้น้องๆเห็นเลย อธิบายทั้ง ทฤษฎีและปฏิบัติ <laughs> นะ ให้เห็นเลยว่าจูนอยู่ตำแหน่งนี้ความถี่เท่าไหร่จูนอยู่ตำแหน่งนี้ความถี่เท่าไหร่ จะได้ รู้กันชัดๆเลยวันนี้ นะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นลุงอ้วนมาแนะนำตรงนี้ก่อนนะ อยากให้น้องๆรู้ไว้ก่อนว่าความถี่เสียงที่มนุษย์เราหรือคนเราได้ยินเนี่ย จะมีความถี่ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะ อันนี้เป็นเสียง ที่คนเราสามารถได้ยิน แต่ที่เราจะมา พูดกันวันนี้คือเราต้องการตัดความถี่เสียง นะให้มันได้อย่างที่เราต้องการ ว่าเสียงทุ้มเนี่ย ต้องความถี่เท่านี้นะเสียงกลางความถี่ต้องเท่านี้นะเสียงแหลมความถี่ต้องเท่านี้นะเพื่อให้การแยกเสียงได้ ดียิ่งขึ้น นะ ลุงอ้วนเขียนกราฟให้ดู นี่เลยนะ เส้นสีแดงเนี่ยคือตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ ถึง 20,000 เฮิรตซ์ หรือ 20K นั่นเอง นะ อันนี้คือเสียงที่คนเราสามารถได้ยิน แต่ sub box ตัวนี้ นะ ความถี่ที่เขากำหนดมาก็คือ 50 ถึง 150 เฮิรตซ์ เราจะตัด กันยังไงเราจะทำยังไงแต่ละปุ่มมันทำงานยังไงเดี๋ยว <laughs> ลุงอ้วนอธิบายให้ฟัง โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย วิธีการตัดความถี่ความถี่ก็จะมีอยู่ ที่ใช้กันทั่วไปก็จะมีย่าน low กับย่าน mid high นะที่เข้าใจกันง่ายๆคือเสียงทุ้ม สำหรับ sub เสียง low เสียงความถี่ต่ำสำหรับ sub เสียง mid high สำหรับกลางกับแหลม นะเวลาตัดความถี่ทำยังไงนะเวลาตัดความถี่เนี่ย ระหว่าง เสียง low กับเสียง mid high เนี่ยเขาก็จะตัดความถี่ให้มันมาถึงกันมากที่สุด สมมุติว่าตัดความถี่ของ sub ที่80 เฮิรตซ์ ความถี่ของกลางแหลมก็จะลงมา ประมาณ 80 เฮิรตซ์ก็ เหมือนกันนะ อันเนี้ยเขาถึงพูดว่าความถี่มันต่อเนื่องกันถ้าตัด sub ไว้ที่ 60 เฮิรตซ์ แต่ตัดกลางแหลม ไปที่ 200 นะ ถ้าอย่างเงี้ยความถี่มันไม่ต่อเนื่องกัน ทำให้เสียงช่วงระหว่าง 60 ถึง 200 เฮิรตซ์เนี่ย ตรงเนี้ยมันหายไป นะ เสียงออกมาก็จะไม่เพราะ นะอันนี้ลุงอ้วนเลยอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนนะว่าการตัดความถี่ระหว่าง sub กับกลางแหลมเนี่ย ต้องให้ต่อเนื่องกัน เวลาตัดความถี่ของ sub เท่าไหร่ ต้องไปตัดความถี่ของ กลางแหลมด้วย นะเสียงจะได้ต่อเนื่องกัน หรือบางทีเราไม่ต้องตัดกลางแหลมก็ได้คือปล่อยให้มันเป็น full range เลยคือตั้งแต่ความถี่ที่ลำโพงกลางแหลมรับได้ นะตั้งแต่ 40 50 60 เฮิรตซ์ขึ้นไปเลย อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เสียงก็จะออกอีกแนวหนึ่ง นะ วันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูนะ ปุ่ม ที่ลุงอ้วนจะ ให้น้องๆเห็นก็คือปุ่มนี้ ปุ่ม gain นะ ปุ่ม gain ก็คือปุ่มสำหรับไว้สำหรับเร่งลดเสียง นะ ให้ sub box เราเนี่ยเสียงดังเบาค่อย นะตามที่เราต้องการ <laughs> คือ gain ก็คือ volume นั่นเอง ไว้สำหรับเร่งให้มันแรงหรือลดให้เสียงมันเบานะตามที่เราต้องการ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือเป็นตัวจูนปรับนะ ปรับให้เหมาะสมกับ เสียงในห้องโดยสาร ปุ่มต่อมาคือปุ่มที่2นะ LPF นะ น้องๆเห็นไหม หรือปุ่ม Low Pass Frequency นะปุ่มนี้เนี่ย เขาจะมีกำหนดมาว่า ค่าเริ่มต้นที่ 50 เฮิรตซ์ จนถึง 150 เฮิรตซ์ นะสำหรับปุ่มนี้ นะ เราจะจูนไว้ตำแหน่งไหน เดี๋ยวมาดูนะลุงอ้วนอธิบายให้ดูว่าที่เขาขีดไว้เนี่ยมันความถี่เท่าไหร่เขาไม่ได้บอกมานะ ที่จุดที่9โมงเช้าเนี่ยนะความถี่มันเท่าไหร่ จุดเที่ยงตรงเนี่ยความถี่มันเท่าไหร่ เขาไม่ได้บอกมานะ เราจะรู้ได้ไงนะเราจะรู้โดยวิธีไหนเพราะว่าเครื่องมือวัดเราก็ไม่มี เราไม่ใช่เป็นแบบห้องแลบหรือว่าช่างที่มีแบบ เครื่องไม้เครื่องมือเยอะขนาดนั้นนะ เดี๋ยวลุงอ้วนจะมา บอกวิธีคิดคร่าวๆนะ ว่าไอ้จุดตรง9โมงจุดตรงเที่ยงจนจุดตรง11โมงเนี่ย มันความถี่ที่เท่าไหร่ คือแต่ละจุดเนี่ย จะให้มันตรง 100% เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นคือความต้านทานเวลาคิดค่าออกมาเนี่ยก็จะมีค่าที่ผิดพลาดบ้างนะ หรือใกล้เคียง นะ เดี๋ยวลุงอ้วนพาทำดูว่า วิธีแบ่งสเกลตรงเนี้ยมันทำยังไง ซึ่งวิธีแบ่งโดยละเอียดเนี่ยลุงอ้วนทำคลิปไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้น้องๆกลับไปดูได้นะ เดี๋ยวมาดูเลย นี่ลุงอ้วนเอามาให้ดูละ สำหรับวิธีแบ่งย่านความถี่ ตั้งแต่50จนถึง150เฮิรตซ์ นะ ว่า จุดกึ่งกลางเนี่ยมันคือความถี่ประมาณเท่าไหร่นะ ลุงอ้วนแบ่งมาให้แล้วจุดกึ่งกลางนี่ก็คือ ประมาณอยู่ที่100เฮิรตซ์ นะ จุด9โมงเช้ากับบ่าย3โมงเห็นไหม ส่วนมากก็จะจูนอยู่ในย่าน ช่วงก่อนเที่ยงนี่นะ ก็อยู่ประมาณ75เฮิรตซ์ เดี๋ยวมาดูกันเลย ตั้งแต่ปุ่มแรกเลย ปุ่ม gain เนี่ยเราอาจจะจูนไปที่ maximum เลยก็ได้สำหรับ gain ตรงนี้นะ volume gain เนี่ย เราก็ปรับเลย ปรับมาซิ maximum เลย นะ ปุ่มอื่นเราลดให้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น low pass boost bass subsonic พวกนี้เราลดให้สุดเลย เปิด gain อย่างเดียวนะเปิดไปที่ maximum เลย พอเปิดมาที่ maximum นี่ เรามาดูปุ่ม LPF ตรงนี้คือ low pass frequency ตัวนี้ นะ low pass frequency ตอนนี้เราปรับไว้ที่ 50เรามาดูกราฟว่า ความถี่ที่ 50เนี่ยมันคือจุดไหน นะ หูคนเราจะได้ยินตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ตรงนี้นะย่านตรงนี้ที่ลุงอ้วนเอาให้ดูเนี่ยนะ ส่วนเสียง sub bass ตัวนี้มันทำงานตรงไหน ตั้งแต่ 0 เลย ถึง 50 เฮิรตซ์ นี่ นะนี่ให้น้องๆดูตรงนี้ นะ ถ้าเรา ปรับไว้ที่ 50 เฮิรตซ์ เดี๋ยวน้องๆเห็นไหมนี่ ถ้าน้องๆยังไม่ปรับเลยคือปรับไว้ที่ 50 เฮิรตซ์นี่นะ เพราะว่าสเกลมันขึ้นไปถึง150เราปรับไว้ที่ 50 เฮิรตซ์ก่อน นะเรามาดูว่า ความถี่ที่มันออกมามันอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ นะ นี่ จาก 0 ถึง 50 นี่ ค่าตรงนี้ นี่ จาก0ถึง50นี่ จะไปออกที่ sub ของเรา นะ เกิน50ไป ไม่ออกเลยคือตัดทิ้งไปเลย <laughs> อันนี้คือ ในทางทฤษฎี นะ คือตั้งแต่0ถึง50เฮิรตซ์เนี่ย50เฮิรตซ์เนี่ย นะ ตอนนี้ถ้าเราปรับไว้ที่50เนี่ยคือจาก0ถึง50เนี่ย เสียงจะไปออกที่ sub box เรา นะ ถ้าเราขยับ volume gain ขึ้นมาเป็น100เฮิรตซ์100เฮิรตซ์ก็คือปรับขึ้นมาประมาณเที่ยง นะนี่ ประมาณเที่ยงตรง นะ พอเที่ยงตรง100เฮิรตซ์ ก็อยู่100เฮิรตซ์ตรงนี้ นะ ความถี่ตรงนี้ก็จะขยับมาอีกหน่อย นะมาลงตรงนี้ นะ นี่ ตั้งแต่0ไปถึง100เฮิรตซ์ นะความถี่ตรงนี้จะไปออกที่ sub box เรา น้องๆเข้าใจไหม เวลาปรับความถี่ก็จะเริ่มตั้งแต่0นะจนถึง 20,000 เฮิรตซ์ฝั่งนี้ นะ ของ sub box เขาจะมีความถี่ตั้งแต่50จนถึง150นะ sub box ตัวนี้ต่ำปรับให้ต่ำกว่า50ไม่ได้แล้วนะคือปรับลงมาต่ำสุดที่ลุงอ้วนทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ย50เฮิรตซ์เนี่ย เขาก็ทำงานได้ในย่าน50เฮิรตซ์คือตั้งแต่0ถึง50เฮิรตซ์ไปออก sub box เราแต่ถ้าปรับมาที่100เฮิรตซ์ ความถี่ตั้งแต่0ถึง100เฮิรตซ์เนี่ยก็จะไปออกที่ sub box เรา ส่วนพวกเนี้ย หมดสิทธิ์ โดนตัดทิ้งไปแล้ว นะ ไม่ให้ผ่านไปที่ sub box นี่คือหลักการทำงานของเขา สำหรับ คำว่า LPF Low Pass Frequency ตัดความถี่สูงทิ้ง ให้ผ่านแต่ความถี่ต่ำ นะ ตามที่เรากำหนดไว้ น้องๆคงเข้าใจนะตรงนี้ ส่วนปุ่มต่อมาคือ bass boost นะ bass boost ตัวนี้ไม่มีอะไรมากตัวนี้ก็คือเป็นตัวเพิ่มเบส นะ เป็นตัวจูนเบส เพิ่มเบสให้แรงขึ้น มันเพิ่มได้ตั้งแต่0ถึง12 dB ถ้าเรา boost ขึ้นไป ความถี่ตรงนี้ก็จะขึ้น นะ เนี่ย จนถึง12 dB เนี่ย นะ ก็คือ boost ความถี่ขึ้นไป boost เสียงให้มันแรงขึ้น โดยเพิ่ม dB เข้าไป นะมันจะขึ้นทั้งย่านที่เราปรับไว้เลย นะ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มต่อไปนะปุ่มต่อไปนี่คือปุ่ม Subsonic นะ เดี๋ยวให้น้องๆดูว่า มันอยู่ตรงไหน นะ ปุ่ม Subsonic นะ เขาจะบอกความถี่ไว้ที่ 20-50 เฮิรตซ์ นะ ปุ่มนี้ทำงานยังไง หลักการทำงานของปุ่ม Subsonic นะ คือทำหน้าที่ ตัดความถี่ต่ำทิ้ง นะ <laughs> นี่ อันนี้คือ Subsonic นะ ลุงอ้วนแบ่งเกณฑ์มาให้เรียบร้อยนะ เขาเริ่มตั้งแต่ 20 จนถึง 50 เฮิรตซ์ นะถ้าอยู่ตรง 9 โมงเช้าเนี่ยความถี่เขาจะอยู่ประมาณ 27.5 เฮิรตซ์นะ ถ้าอยู่ตรงเที่ยง นะ ปรับไว้ที่เที่ยงเนี่ยความถี่เขาอยู่ประมาณ 35 เฮิรตซ์ นะ วิธีปรับทำยังไงมันทำหน้าที่ตรงไหน นะ อันนี้สมมุติว่าเมื่อกี้เนี่ย ปุ่ม LPF เนี่ยเราปรับไว้ที่ 100 เฮิรตซ์ความถี่ก็จะมาลงตรงนี้ นะ ตั้งแต่0จนถึง 100 เฮิรตซ์เนี่ย นะมันจะมาลงตรงนี้ นี่ นะ ความถี่เรา จะเริ่มแต่0จนถึง 100 เฮิรตซ์นะ จาก 100 เฮิรตซ์เนี่ยคือ ไม่ผ่านไปที่ sub box อันนี้คือหน้าที่ของ low pass frequency แต่ถ้า subsonic ล่ะมันอยู่ตรงไหน subsonic จะตัดด้านหน้านี่คือตัดความถี่ต่ำทิ้งไป นะ สมมุติว่า ลุงอ้วนปรับไว้ที่เที่ยงตรงนี้ ความถี่ตรงเที่ยงเลยคือ 35 เฮิรตซ์ 35 เฮิรตซ์มันจะตัดตรงไหน นะ เขาก็จะตัดจากนี้ลงมาเลย ตืดลงมานี่นี่ อันนี้คือทางทฤษฎีนะปฏิบัติอาจจะมี ไหลลงมานิดหน่อย อันนี้คือทางทฤษฎีเขาก็จะลงมานี่ประมาณ 35 เฮิรตซ์ คือส่วนนี้จะตัดทิ้งไป ความถี่ตั้งแต่0 0เนี่ยจนถึง 35 เฮิรตซ์เนี่ย โดน subsonic นี่ตัดทิ้งออกไปเลย นะ เสียงความถี่ต่ำก็คือเสียงที่มันเสียงกระพือ เสียงหน้าลำโพงสั่นนะพูดง่ายๆหน้าลำโพงสั่นกระพือ เสียงเบสที่มันคลางยาวๆเสียงเบสที่มันมีเสียงลากยาวๆแบบบึ้มแบบลอยแบบมีเสียงคลางด้วยความถี่ต่ำอย่างเงี้ย บางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ต้องตัดทิ้งออกไปนะโดยใช้ปุ่ม subsonic เนี่ยเป็นตัวตัด นะ ถ้าตัดทิ้งออกไปแล้วความถี่ตั้งแต่0จนถึง35เนี่ยก็คือโดนตัดทิ้งออกไปเลยตั้งแต่35ไปถึง100เฮิรตซ์เนี่ย ถึงจะไปออกที่ sub box เรา นะ คือทำให้ความถี่มันกระชับขึ้น มันไม่มีเสียงลากเสียงคลางให้มาก เราจะได้ฟังเสียงที่มันกระชับขึ้น นะ โอเคอันนี้คือหน้าที่ของ subsonic ถามว่า บางคนก็ไม่ชอบ นะบางคนก็ชอบ สำหรับความถี่ต่ำ ตั้งแต่20ตั้งแต่ความถี่ต่ำมาถึง เนี่ยบางคนเขาก็ให้มัน ปล่อยเลยอาจจะตัดทิ้งประมาณสัก20 เฮิรตซ์ ปรับไว้ต่ำเลย เพื่อให้ความถี่ต่ำๆเนี่ยทิ้งแค่นั้นเอง นะ ความถี่ที่มันยังมีเสียงออกมาหน้าลำโพงเนี่ยเขาก็ยังให้มาอยู่ เพื่อให้เสียงมันนุ่มมันลาก นะ สำหรับฟังเพลงแนวลูกทุ่ง นะ หรือว่าดนตรีพวกดนตรีที่เป็นพวกดนตรีช้าๆนุ่มลอยอย่างเงี้ยนะ ความถี่พวกนี้ก็ยังจำเป็นอยู่ นะ เบสลอยดึมดึมดึมเป็นจังหวะลอยๆเนี่ยถ้าเราตัดทิ้งเนี่ยเสียงพวกนี้จะหายไป นะ อันนี้ให้น้องๆลองปรับดูนะ ส่วนสเกลก็ลุงอ้วนทำไว้ให้ดูแล้ว นะ สเกล subsonic ถ้าเขาเริ่มต้นที่ 20 จนถึง 50 เฮิรตซ์ สเกลก็อยู่ประมาณนี้ถ้าตรงกลางก็ 35 เฮิรตซ์ 38 นะ ความถี่ ก็จะประมาณนี้ ไม่น่าจะต่างจากนี้เยอะนะในตำแหน่งเดียวกัน สมมติว่า 9 โมงก็ความถี่ก็อยู่ประมาณสัก 27 28 นะ ส่วน 11 โมงหรือเที่ยง ก็จะอยู่ประมาณนี้ น้องๆจะได้รู้ว่าเอ้ยถ้าเราปรับไปตรงเที่ยงเนี่ย เราจะตัดความถี่ที่ประมาณที่เท่าไหร่ น้องๆจะได้รู้ นะส่วนนี้เป็นสเกลของ low pass frequency นะ คือตัดความถี่สูงออก นะ นี่เขาสเกลเขาเริ่มตั้งแต่50จนถึง150นะ ถ้าตั้งไว้ที่9โมงเช้า ความถี่ก็จะอยู่ประมาณ75เฮิรตซ์นะ พอไหมในความถี่ประมาณ75เฮิรตซ์ นะหรือว่าถ้าต้องการต่ำกว่านี้ก็ขยับลงมา ไล่สเกลเอาทีนี้ หรือถ้าอยากได้เบสที่มันกระชับหน่อย นะให้มันดึงกันหน่อยกับกลางแหลม ตรงเที่ยงก็ขึ้นไปประมาณ100เฮิรตซ์ ก็ตามสเกลนี่เลยลองปรับดู นะง่ายๆ <laughs> นะ น้องๆหลายคน มีปัญหากับเรื่องสเกลนะ ว่าเฮ้ยจะปรับยังไงครับลุงอ้วน มันไม่มีบอกเลยว่าตรงกลางต้องเป็นกี่เฮิรตซ์9โมงเช้ากี่เฮิรตซ์ นะบ่าย3โมงเนี่ยความถี่มันกี่เฮิรตซ์ นะลุงอ้วนเลยมาทำสเกลให้ดู จะได้ รู้ตำแหน่งหรือตำแหน่งใกล้เคียง เสียงออกมาจะได้ไม่ ผิดพลาดนะ ทีนี้ตำแหน่ง สุดท้าย ปุ่มสุดท้ายที่ใช้ใน sub box ก็คือ phase นะ เป็นตัวสำหรับปรับ phase phase จะปรับไว้ที่0หรือ180องศาเนี่ยมาอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับการติดตั้ง นะ ว่าเสียงลำโพงของกลางแหลมกับ sub เนี่ย มัน phase มันตรงกันไหม phase คือยังไง phase คือยังไง phase ก็ ลุงอ้วนเขียนให้ดู นี่ อันนี้เป็นลำโพง mid high นะ อันนี้เป็น sub box นะ อันนี้สัญญาณบวกลบ ลบบวก นะ ลักษณะของการกลับเฟส นะ ถ้าอย่างนี้คือกลับเฟส นะ กลางแหลม เฟสบวก เริ่มจากบวกแล้วมาลบนะ sub box เริ่มจากลบไปบวก บวกกับลบ จะได้เท่ากับลบ นะทำให้เสียงตรงนี้หายไป นะเสียงเบส ระหว่าง sub box กับกลางแหลมเนี่ยหายไปมันเกิดการหักล้างกัน นะ เดี๋ยวถ้าเป็น เปรียบเทียบให้ดูง่ายๆ mid high นะ อันนี้ sub box นะถ้าเฟสอย่างนี้ นี่ sub box ก็ ขึ้นทางเดียวกันอย่างนี้ นะ อันนี้บวกอันนี้บวก ลบลบ ถ้าอย่างนี้คือเฟสถูกกัน น้องๆมองเห็นไหม เฟสคือคลื่น สัญญาณ sine wave นั่นเอง แต่พอไปเป็นคลื่นเสียงแล้วมันจะถี่แล้วมองไม่เห็นแต่ถ้าขยายออกไปยืดออกไปไกลๆเนี่ยเราจะมองเห็นลักษณะนี้เป็นรูปคลื่นอย่างนี้ นะ อันนี้ sub box อันนี้ กลางแหลม ถ้าอย่างนี้คือเฟส ถูก นะ ถ้าอย่างนี้คือกลับเฟส ถ้าอย่างนี้คือกลับเฟสถ้าอย่างนี้คือเฟสถูก นะนี่นะ ปุ่มนี้เขาเลยทำมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ นะ เพื่อสำหรับให้กลับเฟสบวกลบตรงนี้ จาก0เป็น180องศา <laughs> น้องๆฟังแล้วเข้าใจไหมนะ ถ้าอย่างที่ลุงอ้วนอธิบายให้ฟังนะก็ลอง ค่อยๆดูค่อยๆฟังไปนะก็จะได้เข้าใจ นะ ว่าเฟสบวกลบเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ถ้าสัญญาณบวกลบอย่างนี้คือถูก ถ้าอย่างนี้คือกลับเฟสเลยนะ กลับเฟสก็จะมีกลับหลายหลายอย่างนะ อันนี้คือกลับแบบ180องศาเลย คือสลับขั้วเลยคือแบบกลับ180องศาเลย นะมันมีกลับแบบไม่180ก็มี นะ ถ้าเป็นประเภทนั้นอ่ะอาจจะต้องมีปุ่มสำหรับ จูนอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เขาเป็นปุ่มที่สำหรับสลับเลยคือกลับ180นะ ถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือเขาจะมีปุ่ม volume volume ก็คือให้ปรับ ค่อยๆปรับไปเรื่อยตั้งแต่กี่องศากี่องศามันจะเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมกันไปเรื่อยๆสัญญาณกลับเฟสเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะบางคนก็เอ๊ะทำไมลุงอ้วนผมต่อถูกทุกตัวขั้วบวกลบมันถูกทุกอย่างนะ คือการกลับเฟสเนี่ยบางทีมันอาจจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งการติดตั้งของเราบางทีวางตำแหน่งติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยเสียงเนี่ยมันเกิดการเดินทางที่ช้านะหรือเกิดจากการหักเหของเสียงทำให้มีการกลับเฟสตรงนี้ได้แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยที่เจอก็จะเป็น ต่อสายลำโพงผิดซะมากกว่าที่ลุงอ้วนเคยเจอนะคือสายลำโพงผิดนะ โอเค เรียบร้อยสำหรับคลิปจูน sub box นะ <laughs> โอเค วิธีจูน sub box วิธี set sub box ทำยังไง นะ ลุงอ้วนมาอธิบายให้ฟังอาจจะมี ให้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ลองดู ดูหลายๆรอบดูนะบางทีบางจังหวะ ลุงอ้วนอาจจะพูดแบบสับสนสักนิดนึง นะ โอเคลุงอ้วนขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ นะใครที่ชอบคลิปสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย นะเผื่อมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตาม นะ โอเคขอบคุณมากครับ